สวัสดีครับ ผมเด็กชายสวนะ ทิพอุทัย วันนี้ผมจะมาพูดถึง ความขัดแย้งในศตวรรษที่ 20 การเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเย็น ความขัดแย้งในศตวรรษที่ 20 เป็นความขัดแย้งระหว่างชาติมหาอำนาจ ใน ตะวันตก ที่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์ ทางเศรษฐกิจ และทางการเมือง ประกอบกับการขยายตัวของลัทธิชาตินิยม อย่างรุนแรงทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเย็น สงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดขึ้นเมื่อค.ศ. 1914 และสิ้นสุดเมื่อค.ศ. 1918 ซึ่งใช้เวลาร่วม 4 ปี สงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นความขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย ได้แก่ กลุ่มไตรภาคี และกลุ่ม ไตรสัมพันธมิตร สาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ข้อที่ 1 ลัทธิชาตินิยม บิสมาร์กได้ออกกุศโลบายที่ทำให้เกิดสงครามฝรั่งเศส และปรัสเซีย โดยผลของสงครามนี้ ทำให้ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และต้องสูญเสียแคว้นต่างๆ และยังทำให้เยอรมันกลายเป็นประเทศ และสถาปนาเป็นจักรวรรดิเยอรมัน ทั้งนี้บิสมาร์กก็ยังเชื่อว่าเลือดและเหล็กจะทำให้เยอรมันกลายเป็นประเทศ 2. ลัทธิจักรวรรดินิยม อันเป็นผลมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำให้ประเทศต่างๆแสวงหาตลาด ระบายสินค้า และแหล่งวัตถุดิบป้อนโรงงาน จึงทำให้เกิดการขัดแย้ง 3. การแบ่งกลุ่มพันธมิตรยุโรป มหาอำนาจยุโรปมีการขัดแย้งกันจึงจำเป็นที่จะต้องมีพันธมิตรไว้เป็นพวก จึงแบ่งออกเป็นสองฝ่ายได้แก่ กลุ่มไตรภาคี ประกอบด้วย ออสเตรียฮังการี เยอรมัน และอิตาลี ต่อมาอิตาลีได้ถอนตัวจึงได้ชื่อว่ากลุ่มมหาอำนาจกลาง 2. กลุ่มไตรสัมพันธมิตร ประกอบด้วย อังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย ต่อมาอิตาลีได้เข้าร่วมจึงได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มสัมพันธมิตร 4. ความขัดแย้งในคาบสมุทรบอลข่าน สาเหตุปัญหา เกิดจากการพยายาม รักษาอำนาจและอิทธิพล ระหว่างออสเตรียฮังการีและรัสเซีย ต้องการใช้คาบสมุทรบอลข่านออกสู่ทะเล และต้องการขึ้นเป็น ผู้นำของชนชาติฟาสซิสต์ ในคาบสมุทรบอลข่าน ที่มี เชื้อสายเดียวกันกับรัสเซีย และในส่วนของชนวนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มงกุฎราชกุมารของออสเตรียฮังการี อาร์ชดยุคฟรานซิสเดนาน และพระชายาถูกลอบปลงพระชนม์ในวันที่ 28 มิถุนายน ปีค.ศ. 1914 ในเมือง ซาราเจโว เมืองหลวงของบอสเนีย โดยคนร้ายชื่อว่า กาฟิโล ฟินซิป สงครามโลกครั้งที่สอง เป็นสงครามระหว่างสองฝ่ายได้แก่ฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่าย อักษะ ส่วนสาเหตุของสงครามโลกครั้งที่สอง ข้อ 1 ความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาแวร์ซาย และสนธิสัญญาฉบับอื่นๆที่ทำหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง 2. การเจริญเติบโตของลัทธิทางทหารหรือเผด็จการ ที่ผู้นำจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของตน และได้รวบรวมอาวุธร้ายแรงต่างๆไว้ ข้อ 3. ความล้มเหลวในการทำหน้าที่ขององค์กร สันนิบาตชาติที่มีหน้าที่ในการรักษา สันติภาพ ไว้ 4. ความขัดแย้ง ในอุดมการณ์ ทางการเมือง แนวคิดของผู้นำ ที่นิยมทางทหารได้แก่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำ ของนาซีเยอรมัน และเบนิโต มุสโสลินี ผู้นำของลัทธิฟาสซิสต์ของอิตาลี ได้ต้านความคิด แนว เสรี และในส่วนชนวนและเหตุการณ์ที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง 1. ญี่ปุ่นรุกรานแมนจูเรีย และได้ตั้งรัฐแมนจูกัว 2. การเพิ่ม กำลังอาวุธของเยอรมัน และฉีกสัญญา แวร์ซาย 3. กรณีพิพาทระหว่างอิตาลี กับ อังกฤษในกรณีที่อิตาลี บุกเอธิโอเปีย 4. สงครามกลางเมืองในสเปน 5. เยอรมันเข้ายึดครอง เชโกโลเกีย 7. การแบ่ง กลุ่ม ประเทศในยุโรป และในส่วนของชนวนสงคราม เกิดจากเยอรมัน โจมตีโปแลนด์ และเรียกร้องขอดินแดนชนวนดานซิก คืน ทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งสนับสนุนโปแลนด์ประกาศสงครามกับเยอรมันต่อมา เมื่อการขยายตัวของสงครามทำให้นานาประเทศที่เกี่ยวข้องถูกดึงเข้าร่วมสงครามเพิ่มขึ้น และในส่วนของสงครามเย็น สงครามเย็นเป็นภาวะตึงเครียดของกลุ่มประเทศสองกลุ่ม ที่ต่างใช้วิธีการต่อสู้กันต่างๆ ยกเว้นการเผชิญหน้า เพราะอาจจะนำไปสู่สงครามโลกอีกครั้งได้ สาเหตุของสงครามเย็น เกิดจากความขัดแย้งระหว่างกลุ่มประเทศเสรีนิยมที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและยุโรปตะวันตก กับโซเวียตผู้นำของสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ขอบคุณครับ